ประชาชนทุกท่านที่นำรถมา
เติมมันทำอัตโนมัติครับเปิด
ฉะนั้นฝาก
ตอนแรกมัน
อ๋อแล้วตรงนู้นเขาจะทำอะไร
ลองถามกำนันตรงนู้นจะทำอะไร
กำนันตรงนู้นทำอะไร แล้วตรงนู้นทำที่จอดรถ แล้วเข้าหัวระดับ ดีดีทั้งสอง หมดเลย
ใช่ค่ะตัว
มีแบคทีเรียพวกอะไรไม่มีไหม
แบคทีเรียที่ คือที่นี่เราจะไม่ได้ตรวจแบบแบคทีเรียค่ะ
เราดู
ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ค่ะซึ่งช่วงเช้ากับช่วงบ่ายคุณภาพน้ำต่างกันค่าการนำไฟฟ้าต่างกันไม่เกินประมาณ7ไม่เกิน50ไมโครซีเมนต์นะคะ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆก็ใกล้เคียงกัน
นี่หนูอยู่ที่กองวิเคราะห์หรืออยู่ที่
หนูอยู่ที่กองวิเคราะห์น้ำบาดาลค่ะ
กองวิเคราะห์เป็นนักวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
นี่มีนักวิทยาศาสตร์มาอยู่ทุกวัน โอ้คนเยอะมาก
อยากได้น้ำอยากได้ ดีทั้งหมด
ได้รับทุกคนแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเข้าแถวรักษาระยะห่างกันนิดนึงด้วยนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมโรคด้วยนะคะ
คุณยายสวัสดีครับ
ถ้ามีขวดก็ไปกรอกกับตรงที่เจ้าหน้าที่ได้เช่นกันนะคะ
ตี 4:30นี่ตื่น
เหรอแล้วทานเยอะไหมทานเยอะไหม
ก็วันละขวดวันละขวดเนี่ยหลับลึกแบบหลับลึกตื่นขึ้นมาสดชื่นนะคะ มีสองคนนะคะที่ถามกันเนี่ยหลับลึกเหมือนกันค่ะ
มา อยู่ที่ไหน
มาจากหนองปลือเมืองกาญ
มารับตลอดมารับบ่อยไหม
มาทุกวันค่ะ
ปกติเป็นไรครับถึง
เรามันเหมือนอายุเยอะแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะแต่พอกินน้ำแร่ตัวนี้ลงไปอ่ะมันหลับลึกขึ้น
กี่วันแล้วครับ
เราไม่ได้มโนนะกินมาอาทิตย์นึงแล้ว มันดีมันสดชื่นมันตื่นมากระปี้กระเป๋าตอนแรกคิดว่าตัวเองมโน แล้วพอถาม เพื่อนที่มากินเอาไปกินด้วยกันอ่ะเขาก็บอกว่าหลับลึกขึ้นค่ะ อันนี้ถ้าใครหลับลึกก็โทรมาบอกกันบ้างนะคะ ลองถามเขาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขวดแม่ไปตอบหรือยังคะ ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลกันด้วยนะคะ
ก็ที่ท่านมาแล้วก็ขอเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชม กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาเยี่ยมชมพวกเราและมาแจกน้ำความสะอาดและเหมาะสมตรงนี้นะครับ
ที่ประโยชน์ที่ได้พูดถึง ในตัวนี้นะครับ ได้มา ขอบคุณมาก บริการ
เสียดายว่าปีที่แล้วท่านก็ตกการน้องนางโซดานะครับเป็นเจ้าภาพ ลงมาปีนี้
ทุกท่าน
บาดาลตรงนี้
ต้องขอบคุณ
ตอนนี้เราได้ประสานกับทางจังหวัด
ท่านศักดาวิเชียรศิลป์นะครับอธิบดีกรม
ว่าจะให้อยู่ในสภาพนี้นะครับ
ทรัพยากรน้ำบาดาล นะฮะ
เพื่อให้
วันนี้ท่าน
ชุมชนเนี่ย
เรียกว่าให้เกียรติมา
ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ท่านแวะมาเยี่ยมเยียนดูเป็นประจำ
เพื่อเป็นแหล่ง ท่องเที่ยว
นะครับกับ
ประชาชนสามารถเนี่ย
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่คือในส่วนของ
มา ดื่มน้ำแร่ที่เรากรองไว้ให้ประชาชนที่แจกจ่ายทุกวันนะครับซึ่ง
ที่ตรงนี้กันนะครับของ น้ำแร่โซดานะครับ
วันนี้ผมก็ได้ชิมน้ำปรากฏว่า มัน ซ่า เหมือนโซดาจริงๆนะครับ ก็รสชาติก็ยังไม่เปลี่ยน กรมก็ได้นำรถโมบายที่ตรวจคุณภาพน้ำเราตรวจตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นวันละ3เวลาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจว่า น้ำที่เรากรองแล้วเนี่ยมีคุณภาพที่ดีสามารถดื่มได้และปลอดภัย
ถ้าคงที่น้ำพุตรงนี้ไว้แล้วกรณีน้ำอุปโภคบริโภคที่แจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยเจ้าต้องใช้ตรงไหน
โครงการที่ทางกรมตั้งใจว่าจะทำช่วยเหลือประชาชนที่ห้วยกระเจาเนี่ย เราย้าย รถเจาะไปเจาะอีกจุดหนึ่ง ห่างจากนี่ไปทางด้าน ทิศ ตะวันออก ประมาณสัก2 กิโลครึ่งนะครับขณะนี้เจาะไปแล้วได้4บ่อนะครับกำลังเจาะบ่อที่5ก็อีกคิดว่าไม่เกิน10 วันก็จะครบบ่อที่6ซึ่งมีปริมาณน้ำมากพอที่จะไป ดูแลนะครับช่วยเหลือพื้นที่แห้งแล้งในอำเภอห้วยกระเจาได้นะครับขอให้ ประชาชนที่รอความหวังเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาภัยแล้งนะครับให้มั่นใจว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะครับเท่ากับ ชาวห้วยกระเจา จะได้ประโยชน์2อย่างเลยตรงนี้ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยอีกจุดหนึ่ง2 กิโลครึ่งห่างจากนี้ไปก็จะเป็นแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ทั้งอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรนะครับ ผมดูเห็นรอยยิ้มของประชาชนนะครับก็มีความสุขนะครับเพราะว่าได้ดื่มน้ำ ที่มีแร่ธาตุ ประชาชนก็บางท่านก็บอกดื่มแล้วนอนหลับสบายบางคนดื่มแล้วก็อยากดื่มอีกนะครับมีรสชาติอร่อย ก็เลยกลับมาอีกนะครับบางคนก็มา2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วครับเพื่อมาขอรับน้ำ ทางกรมเนี่ยพยายามที่จะหาน้ำแจกจ่ายประชาชนให้พอเพียงใจจริงๆอยากจะให้วันละคนละหลายๆขวดนะครับแต่ไม่พอจริงๆเพราะว่ากำลังผลิตเนี่ยของเราวันหนึ่งเนี่ยได้ไม่เกิน 3,000 ลิตรนะครับที่เราทำได้ทุกวันนี้เพราะเครื่องกรองของเราไม่สามารถทำงานได้ทันนะครับ